สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ มะยุสคานะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่ช่องนะครับ รถเก๋งมือสอง by มะยุสคานะครับ วันนี้นะฮะมีรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูเข้ามาใหม่นะครับ ราคาไม่ถึง สามแสน ด้านหน้าผมนี่เลยนะฮะ ก็คือเจ้าตัว Honda Jazz จี อี นะครับ นี่เลยเป็นรถปี สองพันเก้า นั่นเองนะฮะ ได้เป็นสีขาวมาพร้อมกับล้อแม็กนะขอบ สิบห้า อาร์ อี สามสิบ เลยนะครับอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รุ่น Jazz ตัว จี อี อยู่นะครับ สีขาวก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ คันนี้นะครับใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นรถนะครับ อ่ามือเดียวนะฮะเป็นรถมือเดียวด้วยคันนี้นะครับอ่านะครับผ่อนอยู่ประมาณ อ่าประมาณไม่เกิน หกพันนะอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะฮะคันนี้นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่านะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจบอกเลยติดต่อมาด่วนเลยนะฮะ ราคา สองเก้าเก้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถูกใน กว่าในตลาดเลยนะฮะ ได้เป็นตัวแจ๊สแฮชแบ็กตัว V นะ ตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC นะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ อ่านะครับ ก็หรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะฮะที่บริษัทกู๊ดคาร์ขงเบ้งนะฮะรามอินทราเก้าสิบ หรือว่ามาทางเสรีไทยก็จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์เองนะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว รายละเอียดของเจ้าตัว Jazz จี อี คันนี้เลยว่าน่าสนใจยังไงนะครับ อ่าแล้วก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับนี่นะฮะ นี่แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะฮะราคาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ไม่ประมาณไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย นะฮะลูกค้านะครับผมนี่เลยไมล์แสนห้าแล้วก็ได้ล้อเป็นล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับนี่นะฮะ ยางก็จะได้เป็นยางแบบ อ่ายี่ห้อนะ เอส พี Sport นะครับเป็นยาง อ่าคันนี้จะได้ปีปี สองพันสิบแปด นะฮะดิสเบรกด้วยนะฮะคู่หน้านะครับตัวรถบางๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดิมๆกระจกสีเดียวกับตัวรถนะฮะเพราะเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะฮะตัวรถบางๆคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะ นี่คันนี้คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วฮะดิสเบรกสี่ล้อแล้วด้วยนะครับแจ๋วแจ๋วนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ ไฟด้านท้ายสวยเลยนะคันนี้น่าสนใจมากนะครับไฟท้ายก็จะเป็น ไฟแบบหลอดไส้นะครับมีในส่วนของตัว ท่อแต่งมาให้แล้วก็เซ็นเซอร์มาให้นะครับนะรายละเอียดต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะโลโก้แจ๊สนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ iVTEC นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ อ่านะฮะก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะนี่นะครับ ท่อแต่งด้วยนะครับผม นะเป็นของ อะไรเอ่ยมองไม่ค่อยชัดนะลูกค้า นะเป็นรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูรองรับในส่วนตัว อี ยี่สิบ นะน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะครับตะเข็บเป็น R เดิมๆเลย อ่าน็อตไม่มีขยับนะตะเข็บเดิมๆนะด้านหลังนี่กว้างเลยนะฮะลูกค้า นะพื้นที่ใช้สอยแบบกว้างๆเลย นะครับผมนี่นะฮะยางอะไรเดี๋ยวใส่ให้นะนะครับบนเบาะหนังด้วยนะฮะลูกค้า นะครับสนใจติดต่อด่วนเลยนะที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ผมบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนนะครับราคานี้โคตรถูกนะสองเก้าเก้านะฮะ นี่เลยนะครับเป็นแผงประตูนะครับตัวนี้คือหุ้มหนังดำนะปกติคือไม่มีหุ้มหนังนะ ที่เขาไปหุ้มมาโหสวยๆนะสครับเพจแล้วก็เบาะเนี่ยคือยกได้นะลูกค้า นี่ยกได้นะครับ ยกได้นะตรงนี้นะครับ เราจะเก็บของเก็บของได้เลยนะครับ อ่ะกว้างด้วยนะฮะแจ๊สนะฮะผมนี่เลยนะครับ อ่าสนใจสามารถเข้ามาดูรถเลยมาทดลองขับกันได้นะเปิดบริการทุกวันนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับสามก้านหุ้มด้วยกับหนังกระชับมือพอดีเลยนะครับเบาะหนังคือสวยๆเลยเกียร์ออโต้นะฮะ นี่นะครับเกียร์ออโต้ อ่านะฮะ แล้วก็ เครื่องเสียงเดิมๆนะครับนะเดิมๆเลย รายละเอียดสวยมากลูกค้านะ ผมบอกว่าใครได้คันนี้ไปนะครับ ถามว่าถูกนะป้ายแดงถ้าแบบ ราคาสองเก้าเก้าเนี่ยคือ ถูกกว่าในตลาดเลยนะลูกค้าไปไปเช็คราคาดูได้เลยนะครับ นี่คือได้รถเดิมๆอ่ะนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ เครื่อง iVTEC หนึ่งจุดห้า แห้งๆสนิทแบบนี้นะครับคันหน้าเดิมนะฮะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะนี้การันตีได้เลยนะครับแผงประตูเอ้ยแผง ตัวอ่าฉนวนกันความร้อนนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจคันนี้ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะฮะเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูส่งรายละเอียดให้ดูนะครับก็ขอฝากด้วยสำหรับเจ้าตัว Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี นะเกียร์ออโต้ ปี ศูนย์เก้า คันนี้นะฮะน่าสนใจนะครับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนห้าเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย นะฮะหกปีนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยุสคานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ